ผลิตน้ำตรงนี้ขึ้นมาก็คือเป็น
กิจกรรมผู้ว่าศุภชัยเยี่ยมชุมชน ของท่านผู้ว่าศุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เยี่ยมชุมชนในพื้นที่อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเดินทางมาถึงโรงน้ำดื่มประชารัฐ สิบสอง บ้านสะกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
พร้อมกับความชุ่มฉ่ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมฮะ ก็ได้ทราบจากสักครู่นี้ก็ท่านนายอำเภอบอกแล้วว่า ยังดูแลได้อยู่นะฮะแล้วก็พวกเราก็วันนี้มาพร้อมกัน และประการที่สามก็คือ เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
และท่านได้เยี่ยมชม การดำเนินงาน โรงน้ำดื่มและกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน หลังจากนั้นเยี่ยมชม ปราชญ์ชาวบ้านครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทำ กิจกรรมไร่บวบงูของนายทวีมูลศรี บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหมู่ที่สี่ตำบลบ้านมาง และในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้ถือโอกาส สำรวจความเสียหายในพื้นที่การเกษตร ของราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาด้วย เยี่ยมชมกลุ่มตัดเย็บชุดครุย ของนางจงทรมูลศรีบ้านเลขที่หกหมู่ที่สี่ตำบลบ้านมาง ซึ่งได้รวบรวมกลุ่มตัดเย็บ และรับงานตัดเย็บชุดครุยของมหาวิทยาลัยพะเยา เยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ม่อนฟ้าหลง ของนายสมชัยอุ่นตาล นายก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมางณที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านมาง กลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านทุ่งมอกหมู่ที่ห้าตำบลบ้านมาง ซึ่งเป็นกลุ่ม ที่ผู้สูงอายุและกลุ่มสตรี ของบ้านทุ่งมอก ได้รวมตัวกัน อนุรักษ์ การทอผ้าพื้นเมืองของชาวไทยลื้อ ที่สืบทอดมายาวนาน ทั้งเป็นการทอเพื่อใช้ในครัวเรือนและยังเป็นการ ส่งออกขายเป็นรายได้แก่ครอบครัวอีกด้วย เยี่ยมครัวเรือนต้นแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนายตาลเท้าแพทย์ ซึ่ง ได้เลิกสุราและหันมาใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ในบริเวณบ้านของตนเองณที่บ้านปะแขม หมู่ที่สี่ ตำบล บ้านมางอำเภอเชียงม่วน หลังจากนั้น ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมครัวเรือนของนายเรียงชาติสวนใหญ่ ซึ่ง ก็เป็นครัวเรือนต้นแบบในเลิกในการเลิกเหล้าและหันมาประกอบอาชีพและขยันขันแข็ง ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง มีขุดบ่อเลี้ยงปลา และเลี้ยงไก่ไข่เพื่อบริโภค อีกทั้งในบริเวณครัวเรือนก็ปลูกพืชผักสวนครัว ลดรายจ่าย
บ่อนี้ลง สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็ตัวโตนะ บ่อนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
เยี่ยมชม ครัวเรือนต้นแบบสวนสับปะรดภูนาง ของนายประดุงคล่องแคล่วหมู่ที่ห้า บ้านทุ่งหนองตำบลสะอำเภอเชียงม่วน
กิจการไป
พื้นที่พื้นที่มันกว้างเท่าไหร่
พื้นที่ก็ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบไร่นะคะตอนนี้
ปลูกสับปะรดอย่างเดียวหรอ
ค่ะ ปลูกสับปะรดค่ะ แล้วก็มีเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เอ่อ เลี้ยงปลา นาข้าวด้วยเจ้า
นาเข้า ผสมผสาน เยี่ยมชมการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวและเชื่อมโยงการพัฒนาการค้า ที่ร้าน มาซีมากิน ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านบาง และในตอนท้ายสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เดินทางไปร่วม มอบนโยบายแนวทางการใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำน้ำปีอันเนื่องมาจากพระราชดำริณที่เทศบาลตำบลเชียงม่วนอำเภอเชียงม่วน